นายกรัฐมนตรีที่ไหนวันนี้เป็นวันแรงงานโอเค pattern คำถามในฐานะเคยเป็นสื่อมวลชนมาก่อนยังไงมันต้องถามอยู่แล้วเนาะ
ค่าแรง
ค่าแรงเรื่องแรงงานสวัสดิภาพแรงงานคือแบบ
มันเบสิกมากเลยนะ
เลือกที่จะไม่ตอบไม่พูดอ่ะ
แต่วันนี้เป็นวันแรงงาน
ใช่คือไม่มีอะไรที่จะแม่งยึดโยงกับสังคมเลยอ่ะวันนี้นายกอ่ะวันนี้ประเทศไทยไม่มี
ผมถามหน่อยว่าแล้วคุณคิดว่าสถานการณ์แบบรัฐบาลตอนนี้ในมุมคุณในสภาเขาจะอยู่ได้ถึงปี70มั้ย
ฉันคิดว่าเขาคงอยากลากนะ
เขาว่าอยากลากอยู่แล้วแต่คุณคิดว่ามันสภาวะแบบเนี้ยมันเป็น
ไม่แล้วคุณคิดว่าการที่ดูไม่มีความรับผิดรับชอบกับประชาชนกับสังคมอ่ะ
เออ
เขาต้องละอายไหมว่าเขาจัดการอะไรไม่ได้แล้วเขาต้องยุบสภา
ไม่ดิ
คิดว่าจะมีความรู้สึกแบบนั้นไหมล่ะ
คือประเด็นน่ะใจเขาอะไม่ได้อยากจะยุบไงในมุมผมอะแต่ประเด็นว่าภาวะในการบริหารของเขาอะมันเริ่มถึงทางตันหรือเปล่า คุณได้เห็นอะไรไหมในสภาว่ามันเป็นโมเมนต์แบบนั้น
เรารู้สึกว่าภาวะการบริหารทางตันเนี่ยไม่ใช่เหตุผลหลักที่จะยุบสภาเท่ากับการที่ ตกลงกับพรรคร่วมไม่ได้
ก็นั่นแหละ มันถึงบริหารไม่ได้ไง
ไม่มันต้องแยกนะมันคนละส่วนกันต่อให้บริหารไม่ได้แต่คุณเป็นเนื้อเดียวกันน่ะคุณก็จะพากันไปจนจบตลอดรอดฝั่งทูไทยหน้าด้านกันไป
เหรอ เออ
แต่ถ้า บริหาร เขาเรียกอะไรแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะ พรรคไหนแบบเริ่มแทงกันเริ่มอะไรกันเริ่มต่อรองกันแล้วมันจัดการไม่ได้อันนั้นอ่ะฉันคิดว่าเป็นการยุบสภาเพื่อแบบอ่ะล้างไพ่ใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เชื่อเถอะไม่ใช่การเอาไม่อยู่หรอกเพราะถ้าเอาไม่อยู่คือวันนี้มันเอาไม่อยู่แล้วมันมีอะไรที่แบบนายกเอาอยู่บ้าง มันมีนายกรัฐมนตรีที่ไหนวันนี้เป็นวันแรงงานโอเค pattern คำถามในฐานะเคยเป็นสื่อมวลชนมาก่อนยังไงมันต้องถามอยู่แล้วเนาะ
ค่าแรง
ค่าแรงเรื่องแรงงานสวัสดิภาพแรงงานคือแบบเลือกที่จะไม่ตอบไม่พูดอ่ะ
มันเบสิกมากเลยนะ แต่วันนี้เป็นวันแรงงาน
ใช่คือไม่มีอะไรที่จะแม่งยึดโยงกับสังคมเลยอ่ะวันนี้นายกอ่ะวันนี้ประเทศไทยไม่มีนะเว้ยนายกรัฐมนตรีไม่มีนายกรัฐมนตรี สภาพประเทศที่มีนายกมันเป็นแบบนี้เหรอ
อืม
นึกออกไหมหลายเรื่อง คือ มันไม่ใช่แค่กระทั่งเรื่องที่ต้องเข้าไปจัดการเนาะเรื่องความรับผิดชอบอารมณ์กับความอารมณ์ความรู้สึกคนน่ะแพทองธารยังทำไม่ได้เลย
อืม อืม
เรื่องแบบคนเสียชีวิตแบบอ่ะพระรามสองเรื่องแบบความ เคยมีสักครั้งไหมที่นายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ หัวหน้าสตงอ่ะ อธิบดี
อืมอืม
แบบอยู่ไหนหรือตามตัวถ้าคุณจริงจังกับสิ่งนั้นน่ะคุณต้องเป็นคนที่จะพูดแล้วก็เร่งรัดกับมันนึกออกไหมทุกวันนี้คือเป็นยังไงก็ปล่อยไปตามอะไรไป
ผู้ว่า มันไม่ได้เป็นวาระขนาดนั้นฮะ
ให้กระแสสังคมมันคือวันนี้นายกรัฐมนตรีทำงานตามที่ เขาเอาแฟ้มมาวางบนโต๊ะ
เออ
แต่ไม่เคยแบบขอเรียกแฟ้มไหนขึ้นมาเพื่อจัดการ คุณนึกสภาพคนที่นั่งโต๊ะทำงานอ่ะเขายื่นอะไรมาให้เซ็นยื่นอะไรมาให้อ่านก็เอาแค่นั้นอ่ะวันนี้ไม่มีการเรียกแบบไหนดูซิอันนี้ไปถึงไหนแล้วไหนดูซิอันนี้ไปถึงไหนแล้วไม่มีอ่ะ
เออ เออ
คือวันนี้มันไม่ต้องไปพูดว่าประเทศไทยในสายตาชาวโลกเป็นยังไง แต่ถามว่าความรู้สึกของคนน่ะวันนี้มันยังทนกันอยู่ได้ไหมหรือคิดว่ามันจะ พังกว่านี้ได้อีก
อืม
ต้องถามคนน่ะ มันมีอะไรบ้างที่คุณรับได้และคุณคิดว่าเข้าใจได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายใต้อำนาจการบริหารของรัฐบาลอ่ะมันมีอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าอ่ะอันนี้คุณเข้าใจได้อ่ะอันเนี้ยแบบโอเครับได้อะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งทีมเจรจาแบบกับสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่าง ไม่ได้บอกว่าเราดีที่สุดเราเก่งที่สุดเนาะพรรคประชาชนอะแต่มันมีข้อเสนอออกไปตั้งนานแล้วว่าคุณต้องเร่งทีมนู่นนี่นั่นอ่ะจัดการได้เอาอยู่นู่นนี่นั่นยกหูหากันได้อยู่แล้วนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพอสภาพมันออกมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วคิวการเจรจาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้อะฉันถามหน่อยว่า
อืม
ประชาชนคุณเข้าใจได้ไหม มันเกิดจากการแบบ
อืม
การไม่จริงจังอะการแบบการที่ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าไม่ได้อะคือวันนี้ทีมรัฐบาลไทยโอเคคุณอาจจะเคยเป็น dream team เมื่อ20ปีที่แล้วนะ <laughs> มันตลกการที่จะบอกว่า
เออ
dream team เมื่อ20ปีที่แล้วมันยังเป็น dream team ในขณะนี้มันตลกที่สุดอันนี้คือความแบบ
เออ แสดงว่าประเทศนี้มันไม่มีคนเก่งกว่านี้หรอ
คืออันนี้มันคือความล้าหลังที่สุดแล้ว
เออ
แล้วฉันเชื่อนะว่าคนที่เป็นแบบกัปตันทีมเนี่ยเขาก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะเอาไม่อยู่ขนาดนี้
กัปตันทีมที่คุณหมายความคือใคร
พ่อนายก
โอเค
เขาไม่คิดหรอก
อืม
ว่าเขาจะเอาไม่อยู่
อืม
ฉันคิดว่าเขาประเมินสถานการณ์ไม่ถูก เยอะ
เขาก็ประเมินไม่ถูกมาหลายทีแล้วนะแต่เขาก็แบบแค่ดื้อแพร่งไป อย่างนั้นอะ
หลายทีแล้วหมายถึงว่าตลอด2ปีที่ตั้งแต่กลับมาเหรอ
ใช่ผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเขาประเมินสถานการณ์ผิด
ไม่แต่2ปีที่ผ่านมาเมื่อเทียบ กับสิ่งที่ ความรู้ความสามารถในอดีตที่เขาได้จัดการไว้โอเคการพลิกฟื้นหรืออะไรต่างๆแน่นอนว่ามันไม่ได้ใช้เวลากันระยะสั้นๆแต่ว่าถ้ามันสามารถไปในทิศทางที่มันดีขึ้น
อืม อืม
คือคนเราอ่ะเราเป็นประชาชนอ่ะเราจะเห็นทิศทางที่โอเคคือเราเชื่อว่าคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนพร้อมที่จะเข้าใจถ้าการแก้ปัญหานั้นมันกำลัง ถูกพัฒนาไปในทิศทางที่มันกำลังจะดีขึ้นแต่วันนี้ไม่สเปะสปะไปหมดคือแบบ
อืม
ไม่มีทิศทาง
อืม
และไม่มีแนวโน้ม การพัฒนาในทางที่มันถูกต้องอ่ะ
อืม
ไม่มีอ่ะแล้วฉันคิดว่าโอเค พ่อนายกก็ ไม่เคยคิดว่าสถานการณ์มันจะมาถึงขนาดเนี้ยหมายถึงว่าเอาไม่อยู่ประเมินอะไรไม่ถูกจัดการไม่ได้และไม่คิดด้วยว่าลูกตัวเองจะ ทำไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
อืม
นึกออกปะ คืออ่ะคนเป็นพ่ออ่ะเขา การที่จะมอบหมายงานบางอย่างให้ลูกยังไงเขาต้องเชื่อว่าลูกเขาต้องทำได้นึกออกปะต่อให้มีเขาอยู่ข้างหลังก็ตามมีเขาคอย support สนับสนุนก็ตามแต่ว่าอ่ะด้วยความรู้ความสามารถฉันเชื่อว่าเขามีความสามารถมากพอที่ฉันจะมอบภารกิจนี้ให้
อืม
แต่วันนี้คือฉันคิดว่าเขาก็ไม่คิดอะว่าลูกเขาก็จะไม่ได้เรื่องขนาดนั้นอะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ